พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า เบิ่งมื้อนี้ยายsisiอยากกินตับหวานจ้ะผมลูกเปียดาดอยู่จ้ะดาดอยู่ ยายsisiบ่กล้ากินสด ก็เลยดาดจักหน่อยจ้ะดาดใส่น้ำมัน ดาดใส่น้ำมันจักหน่อยเห็นบ่ มันสุกจักหน่อยจ้ะ มาแล้วพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะนี่ดาดมันสุกก่อนแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะยายsisiดาดไฟอ่อนจ้ะใส่น้ำมัน เนยจ้ะ นี่มาแซ่บๆนำกัน สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาจ้ะ ยายsisiไปซื้อของมาแล้ว ก็เลยต้องมาทำการกินจ้ะมื้อนี้ยายsisiเฮ็ดตับหวานบ่ ดาดไว้เดี๋ยวหันมาจ้ะมากินนำกันเลยแซ่บๆเลยจ้ะ แซ่บๆเลยเนาะ ยายsisiบ่กล้ากินดิบ เลยต้องดาดก่อนจ้ะ ดาดจังบางหันดาดจังเห็นบางหันแล้วเนาะ นี่มาเลยจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อเพื่อนๆ ชาวโลก <laughs> มาแซ่บนำกันจ้ะ หากยายsisiกะติดตามไปเด้อจ้าคุณบุงดูหั่นแล้วจ้ะหั่นแล้ว นี่ น้ำจิ้มเขาก็อยู่นี่จ้ะเห็นบ่น้ำจิ้มยายsisiเห็นแล้ว ซิมเลยจ้ะซิมเลยมาซิมดู แซ่บๆเด้อ อืม แซ่บจ้ะ ผักยายsisiก็หลาย ไปซื้อของมามันนี่มีผักชีหอมป้อมจะแน่เยอะแยะเลยจ้ะ มาแซ่บเหมือนกันเลยจ้ะเพื่อนๆ มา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  อืม แซ่บจ้ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มยายซีเบยในเบิ่งดอก น้ำปลาข้าวคั่วบักนาวผงนัวชูรสเฮาเราจะเห็นบ่ สับๆนะ มาพี่น้อง เพื่อนๆชาวโลก แซ่บๆกันจ้ะ อืมอืมมา แซ่บ ผักซี ยายซีไปซื้อของมา น้ำจิ้ม อืม แซ่บ ข้าวเหนียวกันยังจ้ะ จ้ำเจ้า กับ กับ เอาคำบ่ พุ่น ยายสิสิบ่กล้ากินดิบ จ้ำเจ้า ข้าวเหนียว แซ่บจ้ะ บ่ อืม แซ่บหน่อยผักชี แซ่บ อืม แซ่บ จ้ำเจ้า เนี่ย แซ่บจ้ะ ม่วนไทย อืม แซ่บจ้ะ อืมอืม ตับหวาน อืม แซ่บ ข้าวเหนียว <coughs> ขอโทษจ้ะ ยายsisiไปซื้อของมา ส่วนที่เมียนของจัดเข้าตู้เย็น จนค่ำจ้ะ จนดึกกันวะยังมันน่ะ ให้ตับหวานกินจนดึกจ้ะ อืม จับ จำเจ้า อืม จับ ผู้ใดหิวก็มาได้จ้ะ แซ่บแฮง ดูตับ ดูตับบ่แม่นตับสดเด้ ตับสุกแล้วจ้ะ จับมือกอง ยายที่บ่กล้ากินดิบ จำเจ้า อืม อืมแซ่บจ้ะ อืม แซ่บ หิว อืม คำบ่ อืม แซ่บจ้ะ แซ่บ พี่น้องจ๋า ยายsisiสิเศร้าไปสำนีละจ้ะ ยายsisiยายsisiสิกินต่อ ยายsisiขอบคุณด้วยจ้ะที่เพื่อนๆที่เข้ามาชม เข้ามาชมและให้กำลังใจยายsisiจ้ะ ยายsisiยายsisiขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ ขอบคุณเด้อ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จ้ะ ส่ำนี้แหละจ้ะ ขอบคุณจ้ะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย